เลือกเบอร์ทันแล้วเขาต้องไปงานตัวแล้วบอก
กับหายครับบอสเดี๋ยวมันจะมีงานอยู่ชุมพรอยู่หางานอยู่แถวชุมพรแมนแถวเขากะโหลก
ทางกลับมันบอก ทางกลับน่ะทางกลับเราแวะหมดเลยนะตามจริงนะเราแวะลงร้านตึ๊ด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 ได้หมดเลย
ตัวเสียดายหลายไอ้มันสิมีช่วงต้นเดือนมันสิมีดีของมันทางเชียงใหม่เชียงใหม่นานแต่ว่าถึงเขาติดงานน่ะแหมเขาเสียดายแฮง
เอาคือจะเดือนหน้าเดือนเฮือบอกเอาแบบว่า
ฮะ
เดี๋ยวเอาอย่างในช่วงนี้
กับเสนอเข้าไปแล้วเดี๋ยวเขาประชุมอีกรอบหนึ่งว่าจะเอาจังได ส่วนมากเป็นร้านลงร้านหมดเลยนะครับพี่น้องครับลงร้านลง
ช่วงไปไต่เรียกกะเล็กสูกันมาเขาต้องหา
ทะเลงามแห่งไหมครับเนี่ย
สมุยมันสวยมากเลยนะ
สวยมากครับน้ำทะเลสวยมาก
เราเข้าไปความอันนี้ยังก็ค่อยจะจัดนี่ยังก็เข้าไป
ช่วงปาร์ตี้โฟมอน ฟูมอนบอกหรือโฟมอนหรือฟูมอน
น่ารัก
อยากกินกาแฟจะเกี่ยวหนึ่งอยู่ตะวันยานไปนั่นเป็นน้ำไหม
ยาอย่าไปนอน
พอหมดแรงถ้าไปอีกครับแล้วก่อนไปเบิ้งไปเตือนอาหารอยู่
เสียรอย ผมไม่ได้สักเสียไป
สวัสดีครับผม อันไหนฮะ หลังจากนี้ได้ไหมอ่ะ หลังจากนี้ได้ไหมรีบไหม เดี๋ยวไลฟ์ก่อนเดี๋ยวให้น้องเบสไปเรียก ไม่นาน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  เดี๋ยวไปรู้จักอาจารย์น้องตีดีไหมเรา ท่านชาย ท่านชาย ท่านชายท่านชายมาหรือยังคะ ท่านชายมาหรือยัง
สวัสดีครับ
<laughs> ไม่เราต้องไปให้กำลังใจพี่บอยปิดวงเราต้องไป ใช่ พี่ท็อปก็ต้องเพราะพี่ท็อปบอกว่าพี่ท็อปนอนก่อนแล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยกลับโคราช
ขายบัตรเพื่อฉันจังน้อยยังไม่ได้เก็บของเลย
เก็บที่ไหนอ่ะ
สวัสดี
พรุ่งนี้ค่อยไปเก็บไงกลับมาจากตื่นแล้วค่อยไปเก็บ ได้ไหม
ได้หมด
ซากุระ
ไม่ขายบัตรซอย
ซากุระ อยู่ไหนนี่
เอาขายไปเย็นๆเร็ว
ซากุระอยู่ไหน
ครับสองนะครับวันไหนวันนั้นจะสาวซุมนะครับอัน
ไปได้เปิด
โอ้ย
เศร้าๆแล้วครับ
พ่อน่ะไอ้พวกที่ตามหา
ผมเมานี่ผมเฟื่อยเฟื่อย
ซากุระอยู่ไหน
ต้อง มีคนแปลแล้วมั้งเนี่ย
แล้ว
เอาว่าสิแปลให้
ท่านนี้คือ
วันไหนวันนั้นจะซื้อมันนะครับ
ผู้ใดไม่ได้ซื้อบัตรนะครับ
เฝ้าซื้อเฝ้าเสาครับ
เฝ้าซื้อเฝ้าเขาครับ
เฝ้าจะสีมันเฟื่อยเฟื่อย
บางสิมันเมื่อยเมื่อย
ใส่เนี่ยมันนั่น
หายใจบ่ทัน
เสียใจยังเพื่อ
ยังเหรอ
โอ้ยเมื่อยเลย
บอกเร็วๆสิแปลให้
ท่านที่สอง
พอแล้ว
ไม่น้องไม่ใช่นักร้องไม่ใช่แดนเซอร์นะน้องเป็นตลก
เป็นเมื่อทุกอย่างครับ
ตัวอย่าง
ขั้นที่สามโอ้
4,400เนี่ย อันเขากลุ่มแล้วไปครับ
เคยเห็นควายสนามปะ
โอ้
เปล่าแล้วนะครับสวัสดีบ้านแม่ไก่ทุกบ้านด้วยนะครับ
ฝากกัน ไปแล้ว
มิแต่เสียมากูต่อเนี่ย
ผมขอบสวัสดี ทุกหลังนะครับ
ซาบะ อะไร
รีบซื้อนะครับทุกคนรีบซื้อเลยเดี๋ยวให้น้องเตรียมขึ้นฉากใช่ไหมอะไรไว้ใช่ไหม
เธอคิดเหมือนฉันไม่ปีสอง
อ๋อ
ซากุระน้องเราเนี่ย มันฉลาดเนาะจะ
อันนี้ให้ดูบางตอน
มียศมียา มีบารมีมีเงินมีทองตั้งแต่เด็กเยี่ยมจริง เก่งมาก ภูมิใจ
นี่ใครเหรอซากุระ
อ๋อ พี่เลี้ยงซากุระเอง เป็นลูกศิษย์ของท่านชายเอ้ยเป็นลูกศิษย์ของท่านพ่อ
อ๋อ งั้นฉันฝากตัวกับพี่ๆด้วยนะจ๊ะ
วาสนาค่ะแหละอนาคต สะอ่อนเนาะ
บ่คือญี่ปุ่นอ่ะคือปอบให้
อีนี่เนาะ
คือหนังธี่หยดให้
ญี่ปุ่นไม่ได้มึงจะว่าสะอ่อนเนาะอะไร สะอ่อน
โอ้เสือเหรอแม่ แม่เป็นผู้ชายไม่ทาเล็บทำไมอ่ะ
สะอ่อน
เป็นผู้ชายทาเล็บอย่างคะ เออ
อ่อนกับยูเดะ
เออ เออ
ขอบคุณร้านทำเล็บนะคะจากสารคามนะคะ ญี่ปุ่น
สวยมากแม่
กูก็หยอกเลยก็สั่นล่ะ ซากุระท่านพ่อมาบอกให้พี่ตามกลับบ้านแล้ว
ไปสิ
ท่านชาย เลี้ยงซากุระ
ซื้อบัตรจิ้มลิงก์ข้างล่างเลยครับ มาจากบ้านไหนสามารถรายงานตัวได้นะฮะ
กลับดีๆนะ เจ้าอย่าลืมสัญญาของเรา